ถูกต้องแล้วครับคุณกุ้งครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับท่านนายอำเภอพร้อม
ครับครับครับได้ได้ได้
ท่านตั้งใจเป็นอย่าง
ครับผมครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสู่ผู้สุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ทองศรี YouTube ครับผม
ในขบวนแต่ท่านอยากจะได้น้องๆนักเรียน
เอาครับผมหนึ่งสอง
โรงเรียนโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับวันนี้ขออนุญาตแจ้ง
ครับหนึ่งสองสาม ครับอีกภาพหนึ่งครับผมหนึ่งสอง
ในช่วงพิธี
ครับผมโอเค
เวทีนะครับด้านหลังท่านนายก
ครับผม ครับคณะกรรมการพี่น้องคณะกรรมการ
ขอได้รับเกียรติจาก
ให้คะแนนกระบวน
นะครับเจ้าหน้าที่นะครับหัวหน้าส่วนจากทางจังหวัดและนะครับท่านนายก
นักกีฬาครับผม
หกตำบล
กระบวนใน
ขึ้นบนเวทีร่วมกับท่านประธาน
แต่ละ
ส่วนนะครับด้านหลังท่านนายอำเภอชำนินะครับขอ
ครับพี่น้องอ่ะไปดูบรรยากาศครับผมกำลังมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว
ทั้งสิบแปดโรงเรียนและท่านกำนันทั้งหก
ดูคณะกรรมการทุกท่านนะมีอยู่
รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับจะอยู่ด้านหลังท่านนายอำเภอ
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
นะครับแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบตามนี้นะครับเพื่อแสดงศักยภาพความยิ่งใหญ่นะครับของพวกเราชาวอำเภอชำนิว่าจัดงานทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการ
ครับผมดูบรรยากาศ อำเภอชำนิครับพี่น้อง อำเภอชำนิ
นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านนายกนะครับรวมถึงในส่วนของท่านกำนันผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับให้ความร่วมแรงร่วมใจร่วมไม้ร่วมมือนั่นเองอ้าวแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบตามนี้และเขากระซิบบอกมาบอกว่าให้ลื่นไหลพิธีการไปนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่รับผิดชอบในการชักธงชาติไทยของปู่ย่าเสาและชักธงสีประจำตำบลทั้งหกตำบลและก็ธงประจำการแข่งขันชำนิเกมครั้งที่สิบเก้าให้ท่านได้ประจำจุดเป็นที่เรียบร้อยผมจะไม่เชิญนะครับจะไม่ใช้คำว่าลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับประจำจุดต่างๆเหล่านี้นะครับจะไม่ใช้นะครับท่านจะรู้หน้าที่ของท่านเองจะลื่นไหลได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคุณกุ้งมารอดู
ครับผม นำกระบวนโดย ชำนิเกม ครับผมพี่น้องสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับผม เช้านี้จะพาพี่น้องมาดูบรรยากาศงานกีฬาชำนิเกมครับผม
วันนี้นะคะเราก็เตรียมเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะคะบอลลูนนะคะปีนี้นะคะ
งานเปิด เปิดงานกีฬาชำนิเกมครับพี่น้อง อลังการมากครับผม
กำหนดการคร่าวๆนะคะในปีนี้นะคะ
อำเภอชำนิครับผมอำเภอชำนิ
พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาชำนิเกมต้านยาเสพติดครั้งที่ สิบเก้า ประจำปีงบประมาณนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะคะในวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อำเภอชำนิครับผม
นะคะณ สนาม หน้ากีฬาโรงเรียนอนุบาลชำนิตำบลชำนิอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์
ชำนิเกมครับพี่น้องชำนิเกม
ในช่วงเวลาแปด เจ็ดนาฬิกานะคะก็จะเป็นในเรื่องของวงโยธวาทิตวงดุริยางค์นักกีฬา
วงดุริยางค์ครับผมดุริยางค์
กองเชียร์ตามขบวนพาเหรดนักกีฬาตำบลพร้อมกันณจุดรวมพลแรกข้างโรงเรียนอนุบาลชำนินะคะฝั่งเทศบาลนะคะ ตำบลชำนิในเวลาแปดนาฬิกานะคะขบวนนะคะก็จะเคลื่อน มาณยังสนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลชำนิค่ะ ในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีใช้ผู้ บุรีรัมย์ สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลชำนิตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะคะ ท่านภูสิทธิ์เล็กอุดากรนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธีก็จะเดินทางมาถึงพร้อมกับกรรมการของเรานะคะ ค่ะจากนั้นแล้วนะคะก็จะเป็นพิธีการนะคะเปิดงานนะคะอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านภูสิทธิ์เล็กอุดากรนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์มาเป็นประธานในครั้งนี้นะคะ ค่ะในช่วงเวลานี้นะคะทุกตำบลก็กำลังที่จะตั้งขบวนพาเหรดนะคะเพื่อที่จะเคลื่อนขบวนเข้าสู่สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลชำนิของเรานะคะ ในพิธีเปิดนะคะเราจะลื่นไหลไปอย่างที่พี่เอกได้กล่าวไว้นะคะว่าเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะที่รู้จักหน้าที่ของตัวเองนะคะจะไม่มีการให้พิธีกรได้กล่าวชื่อท่านนะคะท่านจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ
ขบวนยาวมากครับพี่น้อง ยาวมากครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เอาที่เขายังไม่เริ่ม
ยาวมากครับพี่น้องยาวมากครับผมขบวน ยาวมากครับผม มีกี่ขบวนครับอาจารย์
สี่สี่หรือห้า
สี่นี่เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ เอาหกขบวน มาจุดเดียวใช่ไหมครับ
ฮะ
จุดเดียวใช่ไหมครับ
อันนี้ ไม่ไม่ห้าจุดเอกกรรมการให้คะแนน
อ๋อหาจุด
อันนี้จุดที่สอง
จุดที่สองอ๋อกรรมการจุดที่สอง ครับผม กระบวนทั้งหกตำบลใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
อ๋อครับ
อันนี้ขบวนกลาง
ครับ โอ้ยาวยาวมากครับพี่น้อง ดูบรรยากาศครับผม ดูบรรยากาศครับพี่น้อง นักกีฬาหกตำบลครับพี่น้อง ขบวนยาวมากเลยครับผม ของอำเภอชำนิครับผม อำเภอชำนิหกตำบลครับผม
ตอนนี้นะคะขบวนพาเหรดนะคะของ แต่ละตำบลนะคะน่าจะกำลังเคลื่อนเข้ามาสู่สนามนะคะ
งานเปิดกีฬา
สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลชำนินะคะ
ชำนิเกมครับพี่น้อง ครั้งที่ครั้งที่อาจารย์ครั้งที่เท่าไหร่ครับผม เป็นครั้งที่เท่าไหร่ชำนิเกม ครับ
ครั้งที่สิบเก้า
ครั้งที่สิบเก้าครับโรงเรียนอนุสรณ์อนุบาลชำนิครับผมโรงเรียนอนุบาลชำนิครับผมหน้าโรง ครับพี่น้อง ชำนิเกมครั้งที่สิบเก้าครับผม
รบกวนถ่าย ถ่ายเดียวถ่ายเดียวไม่เห็นหน้าใคร เอา ถ่ายถ่ายขวาง
ชำนิเกมครับผม ตำบลแรกคือเมืองยางครับผมตำบลเมืองยางพี่น้อง เมืองยางครับผมเมืองยาง เมืองยางครับผม เมืองยางครับ ตำบลเมืองยาง ตำบลแรกครับผม
ความอลังการได้เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
อีกไม่นาน
อีกไม่นานเนื่องจากไมค์นะครับถ้าเราปิดปุ๊บนะครับถ้าเปิดสตาร์ทใหม่มันจะ stop ไปประมาณสิบวินาที อ่าแล้ว
เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเตรียมความพร้อมตัวเอง
ครับ
วนยาวมากครับผมยาวมากพี่น้องดูบรรยากาศครับผม
ท่านนายอำเภอชำนิครับท่านเดินทางมาถึงบริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับเมื่อท่านมาถึงนะครับบริเวณสนามนะครับโรงเรียนอนุบาลชำนินะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนะครับที่กองอำนวยการที่บริเวณประรำพิธีนะครับเราจะได้ต้อนรับนะครับในส่วนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านนายกภูสิทธิ์และกุณากรและนะครับจะได้ต้อนรับขบวนพาเหรดทั้งเจ็ดขบวนนะครับหกตำบลเจ็ดขบวนขบวนแรกนะครับเป็นขบวนการของงานการแข่งขันกีฬาชำนิเกมต้านยาเสพติดครั้งที่สิบเก้านะครับถัดไปนะครับเป็นขบวนพาเหรดของตำบลเมืองยางตำบลละลั่วตำบลช่อปากาตำบลชำนิตำบลโคกสนวนและปิดท้ายที่ตำบลหนองปล่องนะครับซึ่งคุณครูตุ้มนะครับเตรียมความพร้อมที่จะบรรยายขบวนทั้งเจ็ดขบวนให้กับท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ชมตื่นตาตื่นใจ
บรรยากาศครับผมดูพี่น้องบรรยากาศ
นะครับมีความสุขกับการเกิดเป็นคนชำนินะครับเรียกว่าคนชำนิไม่ทิ้งกัน
บรรยากาศครับผม
คนชำนินะครับจัดอะไรจัดหนักจัดเต็มคนชำนิจัดอะไรนะครับไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง
บรรยากาศงานกีฬาอำเภอชำนิครับผมขบวนกีฬา ของแต่ละตำบลครับพี่น้อง
นะครับเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันสู้อย่างมีน้ำใจและจะคว้าชัยด้วยมิตรภาพแน่นอนครับพี่น้องครับ
ในตอนนี้นะคะขบวนของเรานะคะน่าจะเข้ามาสู่ ในบริเวณนะคะโรงเรียนแล้วนะคะแต่ว่าเพื่อความพร้อมนะคะเราก็จะให้ท่านเตรียมการอยู่ตรงนั้นก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีสัญญาณให้ท่านได้เดินเข้าสู่สนามอย่างเป็นทางการนะคะตอนนี้
ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับรอช่วงพิธีการสักครู่นะครับเมื่อ พร้อมนะครับทุกท่านพร้อมท่านประธานพร้อมประธานคณะกรรมการฝ่ายจัดงานพร้อมนะครับทุกส่วนพร้อมนะครับเราก็จะได้ให้ขบวน
<laughs>
เอ๊ะลำโพงทางด้านฝั่งโน้นมันมันเบาลงไหมอ่า เสียงออกไหมด้านโน้น
ฟังนี้ชัดอยู่ครับผม
เดี๋ยวไปเช็ค
เดี๋ยวให้
ครับ
ไปเช็คนะคะค่ะ
มันจะแดดนะย้อนแสงทั้งนี้นะถูกครับ
ส่วนคณะกรรมการฝ่ายตัดสินขบวนพาเหรดและกองเชียร์นะคะในการจัดการแข่งขันกีฬาชำนิเกมต้านยาเสพติดนะคะครั้งที่สิบเก้านี้นะคะเราแบ่งออกเป็นสามชุดค่ะ
ครับผม หนึ่งสองสาม ครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อาจารย์มาทางนี้
ค่ะ
ประกอบด้วยอะไรเอ่ยครูครูงามแจ้งนี้กับน้องๆทุกท่าน
ชุดที่หนึ่งนะคะก็ประกอบไปด้วยนะคะนางพิมทองนะคะสิหวงศ์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชำนินะคะอ่าแล้วก็
ครับผม หนึ่งสอง ครับ อ่าโอเคครับผม
นางชมัยพรแหวนเพชรนะคะพัฒนาการอำเภอชำนิท่านที่สามนะคะนางณชาริตานะคะวิเวกรำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสนวนนะคะและท่านที่สี่นะคะนายสุพนัสศักดิ์ชัยกรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนหวายค่ะส่วนชุดที่สองนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะท่านวีนาอดีตรำนะคะ
บรรยากาศครับผมพี่น้อง ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้กำลังเตรียม เตรียมงาน
เกษตรอำเภอชำนินะคะแล้วก็ ค่ะท่านที่สองนะคะท่านวิภูวัฒน์นะคะ
ตอนนี้กำลังรอรอรอ
ธันวรัตนธรากรนะคะท่านปศุสัตว์อำเภอชำนิของเราท่านที่สามนะคะนางนพวรรณปักเมทังนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระโดงกลันทาและท่านที่สี่นะคะ
เริ่มพิธี ครับผม ก็ คลิปนี้ฝากพี่น้อง กดไลค์กด
นางสาวจินัทตานะคะวันเกษมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเพิกนะคะ
ติดตามให้เป็นกำลังใจทั้งช่องทองศรี YouTube ด้วยครับผมครับคลิปนี้ฝากไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยว
เรามีอยู่สามชุดนะคะชุดที่สามก็ประกอบไปด้วยนะคะ
ตอนเดินขบวนต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูอีกคลิปหนึ่งครับผม
นางสาวอิสริยาเฉิดฉายนะคะท้องถิ่นอำเภอชำนิ
ยาวมากอลังการครับผมงานกีฬาตำบล อำเภอชำนิครับผม
ท่านที่สอง
ครับผมสวัสดี
ร้อยเอกวสันต์